สวัสดีครับ ผมสองโกเจริญกิจนะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน เศรษฐกิจโลกเกิดการชะลอตัวทำให้ประชากรทั้งโลกนั้นต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย รวมถึงความเสี่ยงด้านการเงินที่สูงขึ้นอีกด้วยครับ ส่งผลกระทบให้ยอดขายลดลง ต้นทุนการผลิตและการบริการสูงขึ้น รวมถึงคู่แข่งที่มีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ
และที่นี่คือบริษัทกรีอิเล็กทริกไทยแลนด์จำกัดเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแบรนด์กรีแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ซึ่งแบรนด์นี้เป็นผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศที่ใหญ่ที่สุดในโลก
บริษัทเราเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของฝ่ายสนับสนุนว่าเอ้ยเราจะเพิ่มประสิทธิภาพยังไง เราจะลดต้นทุนวัตถุดิบเรายังไงดี แล้วก็รวมถึงเราจะทำให้ฝ่ายบริการเราเนี่ยตอบสนองลูกค้าให้ดีขึ้นยังไงดี เราก็เลยรู้สึกว่าเออโครงการนี้น่าจะจะมาช่วยตอบโจทย์ปัญหาอันนี้กับเรา เราก็เลยขออนุญาตสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยครับผม ทางบริษัทเราเองเนี่ยเรารู้สึกขอบคุณมากๆเลยกับทั้งคณะผู้บริหารทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็รวมถึงทีมงานทุกท่าน แล้วก็รวมถึงทั้งท่านอาจารย์สิทธิชัยที่มาให้คำแนะนำเราด้วยนะฮะ เพราะว่าแกไม่ได้ใส่แค่แรงกายอย่างเดียว แกใส่แรงใจ แกใส่ทั้งความรู้เพื่อมาช่วยให้บริษัทเราเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างจริงๆ
โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME สี่จุดศูนย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบกิจการในการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน และลดการสูญเสียในกระบวนการผลิตและบริการ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้แก่สถานประกอบการได้อย่างยั่งยืนต่อไป
การฝึกอบรมเขาก็ทำให้เขาได้เกิดแนวคิดว่าอะไรที่เขาควรจะใช้มันจะต้องมีอะไรที่เขาไม่ใช้ก็ไม่ควรจะต้องเก็บให้เป็นต้นทุนที่สูญเปล่าของบริษัทครับ
ครับ
ผลสัมฤทธิ์ที่ที่กรมตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็คือลดการสูญเสียวงจรการผลิตหรือบริการได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ชื่อนี้มีแต่ให้ค่ะ